วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ เอ๊ ก็ถือว่าเป็นปืนในฝันของสาวอีกกระบอกหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันกับKurosameSSอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เราอยู่กันที่สนามตำรวจเนาะแถวแถวมอเกษตรนี่แหละ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ เอ๊ ก็ถือว่าเป็นปืนในฝันของสาวอีกกระบอกหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือมีพี่ใจดีเอามาให้ยืมรีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ ก็นี่เลย แรกนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ Smith and Wesson เอ็ม หกสิบ ตัวดังนี่เอง ใครเป็นสายลูกโม่เนี่ยยังไงก็ต้องรู้จักแน่ๆนะคะ อย่างแรกที่เขาให้มานะคะ ในกล่องก็จะเป็นตัวปืน ค่ะ แล้วก็มี นี่เลยเป็นตัวล็อกปืนนะคะ ทางกฎหมายของฝั่งอเมริกาเขาก็จะให้แถมมาอยู่แล้วเนาะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ แล้วก็มีนี่เป็นชุดทำความสะอาดปืนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวล็อกนกนะคะ อันนี้ ก็ประมาณนี้แล้วก็มีใบคูปองมากมายที่เราใช้ในประเทศไทยไม่ได้นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูตัว body กันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไง ก็เอาออกมาก่อนนะคะ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมปลดโม่นะคะนี่เป็นท่าเคลียร์ปืนของการใช้ลูกโม่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยไม่มีลูกแล้วนะคะ ปลอดภัยแน่นอนเนาะ ก็เรามาดูกันที่ส่วนแรกนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะมีเขาก็จะเป็นที่จับ เนาะด้ามจับเป็น ยางค่ะโพลิเมอร์ แล้วก็ จะมีตรงนี้นะคะ แต่เอาให้ดูเลยดีกว่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวรุ่นจุดสามแปด Special บวก P นะคะ ก็อันนี้เขาจะเป็นโมเดล เอ็ม หกสิบ สิบเจ็ด นะคะ จะมีสลักไว้ตรงนี้เลยค่ะ อ๋อ อันนี้กำลังตรงนี้สามารถไขปรับได้ ปรับ ปรับได้เลยเนาะ อันนี้ในส่วนของโม่นะคะ เขาจะเป็นหมุนทวนเข็มนะคะ ก็เวลาใช้ก็กะดีๆนะคะ จะให้ลูกไหนไปก่อนเนาะ ก็หมุนไว้ให้ถูกทาง ก็ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีสลักยี่ห้อไว้นะคะ Smith and Wesson เนาะ มันมี Made in ยู เอส เอ ของแท้แน่นอน <laughs> ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวลำกล้องสามนิ้วนะคะ ก็คือ สามีคิดว่ามันเป็นพอดีกับการป้องกันตัวเนาะ ก็คือยังยิงแม่นอยู่แต่ก็ไม่แม่นมากนะคะ อ๋อ แล้วก็ในส่วนของ body นะคะ เห็นเงาเงาอย่างนี้เขาเป็นสแตนเลสเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเวลายิงแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมายิงทำการทดสอบ feeling กันสี่นัดนะคะ ก็เขาจะเป็นยิงทวนเข็มนะคะ ก็เอาอันที่โล่งๆเนี่ยเอาไว้ตรงกลางนะคะ โอเคค่ะ ก็รีวิวประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้รีวิวอะไรอีก ถ้าหามาได้นะ ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย